สน แกรักลูกแกแน่นอนสู้จนร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ เพียงได้แม่แกไม่แก ใครเล่า จะเล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกปาก แม่ทนทุกล้นเงอทวี รวมดินรวมฟ้า จะหา ดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แควนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเนื้อเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด สักครู่เดียวพบกับปลาเป็ดกับปลาคำสิงฮะ ขอบคุณครับ ก็สาธุสาธุขออนุโมทนาไปกับพ่อนาคกันแล้วกันเนาะ วันนี้แดนเซอร์ นะฮะสวยไหม สวยไหมครับสวยไหมครับ ขอเสียงวัยรุ่นสองคนหน่อย แควนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเรา จะเลี้ยว แม่ผู้เดียวแม่ของ ผู้ ใด ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยหันไปนู่นหน่อยครับหันไปนู่นหน่อยจ้าเอ๋เอ้ย <laughs> วัยวัยรุ่นวัยรุ่นลายครามครับ บาทวัยรุ่นเหลือน้อย อ่ะ อ่ะเดี๋ยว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 มาฟังอีก อีกเพลงหนึ่งก็แล้วแล้วกันเนาะ อ่ะเกี่ยวกับงานบวชเหมือนกันครับอีกเพลงหนึ่งก็แล้วกันสักครู่ครับเดี๋ยวพบกับ ปาคำสิง ก็รักษาสุขภาพกันแล้วกันเนาะกรุบกรุบเคลียร์เด้อ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่พันแปรเรื่อยไป ลำบากอยากใจไม่วายเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบ มีแต่รบราคาฟัน อายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่าหากความสงบใจ ก็โลกลงไปไม่ขอใยดีแม่ ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุดแท้แน่ชัดตัดใจหนีขอบวชอีกที่หาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านา การุณขอขอบคุณ บวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผม เป็นชายสิบบูช ใช่บวชหนีไกล บวชพึ่งพระไตรด้วยความสุขล้ำ บวชพระเลดีไม่มีเรื่องวุ่นได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำ แม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย ขออนุโมทนาครับขอบคุณครับรางวัลน้ำใจครับ จากคุณพี่ พี่เป็ดนะพี่เป็ด รางวัลน้ำใจครับขอบคุณครับป๋าคำสิงครับ ขอบคุณครับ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  บวชให้พ่อแม่ให้เด็กผู้มีพระคุณพี่ป้านาอา การุณ ขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผม เป็นชายสิบโบสถ์ ใช่บวชนี้ไกล บวชพึ่งพระไตรด้วยความสุขล้ำ <laughs> บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำเนื้อ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำ แม้มีบุญนับบวชเป็นหลวงพ่อ เลย โอ้ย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  โอ้ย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  ขอบคุณครับขอบคุณครับเสียชนะพลนะฮะโอ้รางวัลยี่สิบบาท แล้วก็ป๋าคำสิงยี่สิบบาทครับแล้วก็ ป๋าป๋าเป็ดป๋าเป็ดป๋าเป็ดนะยี่สิบบาทนะฮะขอให้เงินยี่สิบบาทนี้กลับไปหาพวกท่านคืนสัก ล้านสองแสน สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทท่านเอาสองแสนพอ ส่วนที่เหลือให้ผม <laughs>